พี่เล่นไม่เคยมีใครเกินน้องพิมพ์หรอกเอาคนละอันดิลูกคนละอัน เออคนละอันเออ เอออ่ะ เออ แล้วดูคนเตะเด็กตก เฮ้ยน้ำลาย ดื้อไหมลูกอยู่โรงเรียนน่ะ ดื้อไหม พิมพ์ดื้อไหมลูก <laughs> เอาความชั่วมาเอาความชั่วมาเปิดเผยแล้ว ความชั่วของพิมพ์มาเปิดเผยนะ
ไม่ได้เล่นนี้ ทำยังไงอะแม่
เนี่ยเอาขาขัดไป เอาขาหนูสั้นเอง นี่ เถอะมา เถอะมาอีก อ่ะเถอะมา
เดี๋ยวนอนลงมา
อ่ะ อึด เออ up and down เออ up and down
ไม่เล่นละ
up เล่นละ ป่ะ
ไม่เล่นน้องเอง
อ่ะ <laughs> ปีนเอานู้นน่ะ
ทำได้
เฮ้ยเฮ้ยโขกหัว จับดีลูก เอ้ยพังหมดอะเตอ อยากแรกงั้นลูกของพังลูกไม่เอา จะตดออกอ่ะ ตดออกอ่ะ ตดออกอ่ะ
โอ้ย
เอาตดออกอ่ะ
จะทำไหว
อ่ะ up and down
ไม่ใช่หนูหน่อย
นะ
ไม่ใช่หนูด้านน้อย
อืด
โอ้เร็วมาก
อืด เอออ่ะยัน อืด อืดเออ ปึ้ง ปึ้งปึ้ง ปึ้ง ปึ้งเลย
อะไรแบบนี้มั้ง
เออพี่เล่นเล่นแล้วก็หงาย
เขาขอคนละอัน
แล้วดูเด็กตก ดูเด็กตกหน่อยนี่
พร้อมกันเลย
โอ้เหนื่อยโอ้เหนื่อยมันก็โขกหัวตัวเองอะเนี่ยดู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  แล้วโขกหัวตัวเองอ่ะเอาเอาเอา
เราไปเต้นแบบอื่นกันไหมเราไปเต้นตรงนั้น